ลูกค้าถามว่าไม่มี Dolby Atmos ทำไงดี จริงอยู่ครับที่ Dolby เนี่ยเป็นบริษัทพัฒนาระบบเสียงโดยเฉพาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับที่ขายเครื่องเสียงเนี่ยเขาพัฒนาระบบสำหรับแบรนด์ตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็น JBL Multibeam ทำให้เราได้ยินเสียงแบบรอบทิศทาง ถึงแม้จะไม่มี Dolby Atmos หรือ Sony
ถ้าเป็น soundbar นะครับ เสียงมักจะออกมาจากข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเขามีเทคโนโลยี S-Force Front Surround ที่สามารถทำให้เราเนี่ยเหมือนกับได้ยินเสียงรอบทิศทางเลย ส่วนเสียงจากด้านบนล่ะ <laughs> ไม่มีปัญหาครับผม Sony เนี่ยเขามี Vertical Surround Engine ราวกับว่าเสียงมาจากฟ้าแก้ขัดในส่วนของ Atmos ได้ในระดับหนึ่งนะ
ส่วน Samsung บางรุ่นนะครับมี Q Symphony เป็นการประสานการทำงานระหว่างทีวีและ Soundbar ทำให้เราได้ยินเสียงเหมือนมันประสานเสียงกัน เวลาฟังแล้วเนี่ยโอ้โห มาทุกทิศทางเลยทีเดียว เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นสิ่งที่แก้ขัดเราได้นะ ถ้าเราไม่มีไฟล์หรือไม่มีเครื่องเล่นที่รองรับ Dolby Atmos ก็ช่วยเราได้พอสมควรเลย